สวัสดีครับ
กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกม Cookie Run Kingdom ด้อมด้อมมองมองตัวกุทงลอง อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็เป็นประจำทุกวันศุกร์แล้วกันนะครับผมจะมา เล่าเรื่องราวของคุกกี้แต่ละตัวนะครับผม ซึ่งคุกกี้ ในวันศุกร์นี้จะเป็นตัวไหนนะครับงั้นก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับไป โอเคครับผม แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องราวของน้องคุกกี้รสแพนเค้กนั่นเองนะครับผมเรามาดูกันว่าน้องคุกกี้รสแพนเค้กนั้นจะเป็นสายอะไรนะครับผมน้องคุกกี้รสแพนเค้กนั้นจะมีระดับอยู่ที่ความแรงนะครับผม สายซุ่มโจมตีนะครับอยู่แนวหลังของทีม นะครับผมซึ่ง skill ของเจ้าคุกกี้น้องแพนเค้กนี่ก็คือนะครับ รับลูกโอ๊กไป ชื่อ skill นะรับลูกโอ๊กไปนะครับผม skill ของน้องก็คือเมื่อบินขึ้นไปนะครับจะถล่ม จะระดมยิงลูกโอ๊กลงมาจากฟ้าเพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรูบริเวณกว้างนะครับผมช่วยเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้แก่ของเพื่อนทั้งหมดด้วยนะครับผมค่าความเสียหายก็ 40% นะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตี 20% นาน 60 วิก็ถ้าเรา up level ของเจ้าคุกกี้ตัวนี้ขึ้นไปก็ skill ก็จะแรงขึ้นหรือตัวเลข skill ก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคท็อปปิ้งที่น่าจะแนะนำก็น่าจะเป็น ท็อปปิ้งนี่เลยนะครับผม รสราสเบอร์รี่นะครับไหนๆก็อยู่แนวหลังแล้วก็ จัดหนักไปเลยนะเอา แล้วแต่คนจะใช้นะครับผมท็อปปิ้งนะโอเคเรามาเข้าเรื่องราวของน้องกันเลยนะครับไป โอเคครับผมเรื่องราวของคุกกี้รสแพนเค้กจะเรียกว่าคุกกี้ได้หรือเปล่าอ่ะก็มันเป็นแพนเค้กอ่ะ สรุปว่ามันเป็นคุกกี้หรือมันเป็นแพนเค้กครับทุกคน ใครรู้คอมเมนต์ <laughs> โอเคเข้าเรื่องนะครับผมคุกกี้รสแพนเค้กนะครับผมผู้ที่ใส่ซื่อนะครับถูกปิ้งจนเหลืองด้วยหน้าตาที่น่ารักของคุกกี้ตัวนี้นะครับผมก็เลยได้รับความรักจากเหล่าคุกกี้ตัวอื่นๆแล้วก็เหมือนว่าตัวเองจะรู้ว่าใครๆก็รักนะครับเลยยิ่งทำตัวให้ แอ๊บแบ๊วหรือทำตัวตัวเองให้คุกกี้อนุเนะอะไรประมาณนั้นนะครับผมด้วยการเอา butter นะครับมาราดตัวเองให้หอมหวานขึ้นซึ่งคุกกี้รสแพนเค้กนะครับสิ่งที่คุกกี้รสแพนเค้กชอบ ก็คือเยลลี่ลูกโอ๊กนะครับผมเพียงแค่ได้เห็นเยลลี่ลูกโอ๊กนะครับผม ปฏิกิริยาหรือ reaction ของน้องเนี่ยก็จะเปลี่ยน เป็นการทำท่าทางกับคือปลีกนะครับปล่อยความน่ารักแล้วก็ทำตาขยุบขยิบแบบอย่างเงี้ยปิ๊ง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 อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย น้องก็จะทำท่านี้ทันทีเลยที่เห็นนะครับผม น้องเป็นแบบนี้นะครับ ก็เลยไม่มีใครที่จะเมินคุกกี้รสแพนเค้กนี้ได้เลยนะครับผม ถึงแม้จะพยายามไม่ตก ไม่ตก ถึงแม้จะพยายามไม่ตกหลุมพรางนะครับ ลูกเล่นอันแพรวๆของคุกกี้รสแพนเค้กแบบนี้ก็เถอะ แต่พอมารู้ตัวอีกทีก็ ยื่นเยลลี่ลูกโอ๊กไปให้เจ้าตัวซะแล้วนะครับผม <laughs> โอเคครับผม ซึ่งคุกกี้รสแพนเค้กนี่ก็เป็นคุกกี้ที่น่ารักอีกตัวหนึ่ง ในบรรดาเราคุกกี้ที่มีแต่คุกกี้เนี่ยหลงรักเจ้าคุกกี้ตัวนี้นะครับผม เนื่องจากเขาน่ารักเขาแอ๊บแบ๊วนะครับผม ก็เลยตกหลุมรักเจ้าตัวนี้ แล้วเจ้าตัวนี้ก็เลยเอาความแอ๊บแบ๊วเอาความน่ารักนี่แหละเป็นเหยื่อล่อ เป็นหลุมพรางให้คุกกี้ตัวอื่นนะครับ เอาง่ายๆคืออยากกินเยลลี่ลูกโอ๊กก็ทำตัวน่ารักเดินเข้าไปขอคุกกี้ตัวอื่นได้เลยครับ ก็เป็นคุกกี้ที่คาสโนวาอีกหนึ่งตัวนะครับผม โอเคครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีเรื่องราวตกหล่นหรืออาจจะมีเรื่องราวเสริมผมก็จะเอามาพูดในคลิปหลังๆนะครับ เรื่องราวของพวก เกาะสาบสูญพวกอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องราวผสมนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาพูด แต่ช่วงนี้ก็จะเอาเรื่องราวของคุกกี้แต่ละตัวให้มันครบก่อนนะครับผม โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมHuwFuต้องขอตัวไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้นะครับ บ๊ายบาย เย้